คลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งจะพามารับชมรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้นะคะยังไม่ได้ปรับสภาพอีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้เป็นรถกระบะยกสูงนะคะ ตัว Prerunner ตัวแคปปี สองพันสิบเก้า ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน โลค่ะ เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานขับมือเดียวกันอีกเช่นเคยค่ะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะยกสูง คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะนะได้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย นะคะ การันตีสภาพเดิมสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งรถกระบะมือสองคัดเกรดก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถกระบะสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะ กดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามคุณจะได้ไม่พลาดรถกระบะสวยๆนะคะ ถ้าคุณลูกค้ากดติดตามน้ำหนึ่งนะคะ เวลาน้ำหนึ่งมีรถใหม่ๆรถสวยๆนะคะ มาแนะนำ ผ่านทางคลิปนี้นะคะ คุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดเลยจะได้เด้งให้เห็นก่อนใครค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งพามารับชมรถเข้าใหม่คันนี้นะคะก็คือล้างทำความสะอาดแล้วแหละนะคะกำลังเตรียมผ่าน คิว ซี วางขายคันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่ค่ะ เป็นรถกระบะยกสูงนะคะ เป็นตัวแคปนะเป็นตัวแคปปี สองพันสิบเก้า เป็นรถประวังจากหน่วยงาน ขับมือเดียวไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน โลค่ะ ก็คืออยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน โล ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานเหมาะสมนะคะ ก็ตัวนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบเก้า เป็นเกียร์ออโต้สีบรอนซ์เงินค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรอบๆคันใครที่กำลังมองหารถกระบะตัวแคปอยู่นะคะ เป็นกระบะยกสูง คันนี้อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย รับรายได้อยู่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ค่ะนะคะ ก็ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ การันตีสภาพเดิม ถ้าลูกค้าอยากจัดยอดฟรีดาวน์นะคะ ดันฟรีดาวน์ลูกค้ามีเครดิต เพียงแค่มีเครดิตและผ่อนดีผ่อนตรงค่ะ สามารถอัพจัดยอดได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของอาชีพถ้าเป็นข้าราชการหรือพนักงานบริษัทน้ำหนึ่งจะแจ้งก่อนเลยว่าไปง่ายมากๆเลยนะคะข้าราชการพนักงานบริษัทนะคะ แล้วก็อาชีพค้าขายที่เป็นเจ้าของของตัวเองนะคะ ก็สามารถดันได้ง่ายๆเลย ถ้าลูกค้าสนใจยังไงยกหูโทรหาสอบถามได้เลยรับรายได้ หมื่นแปดพัน นะคะ ออกได้ค่ะ คุณลูกค้าขานะสนใจยังไงทักเข้ามาเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรอบๆคันมาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อน ไฟหน้านะคะ เป็นไฟ multi-reflector อันนี้ไฟเดิมนะ ไฟสวยมาก ไฟเนี่ยค่ะ เขียนว่า Hilux ตรงนี้นะคะ นี่ให้ดูไฟหน้า เป็นไฟ multi-reflector นะคะ ไส้ไฟฮาโลเจน คันนี้ก็คือเวลาจะเปลี่ยนไฟก็จะเปลี่ยนได้ง่ายนะคะ ตัวไฟฮาโลเจนเนาะ กระจังหน้าด้านหน้าโฉมนี้นะคะ เป็นโฉมหน้าหล่อ เป็นโฉมขายดีค่ะ โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนนะคะ พวก ในช่องระบายอากาศช่องลมต่างๆก็จะเป็นแบบเนี่ยค่ะเป็นแบบรังผึ้งนะคะนี่เห็นไหมโลโก้อยู่ตรงกลางค่ะและตรงนี้นะคะก็จะเป็นโครเมียมตัดกับนะคะคิ้วฝากระโปรงค่ะที่เป็นสีดำอันนี้คือไฟด้านหน้านะคะสภาพนี้เราปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วค่ะปรับสภาพณที่นี้ก็คือล้างทำความสะอาดเก็บงานให้แล้วนะคะก็อาจจะมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆนะคะก็คืออาจจะมีหินกระเด็นเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็คือว่าบางทีบางจุดเนี่ยที่น้ำหนึ่งไม่เก็บให้บางทีมันเป็นสีเดิมของมันเองเป็นของสีเดิมของเขาเองบางตัวบางคันที่น้ำหนึ่งไม่เก็บแต่ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้แล้วบอกให้น้ำหนึ่งเก็บน้ำหนึ่งเก็บให้ค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะน้ำหนึ่งเก็บให้นะคะแต่ว่าบางอย่างเนี่ยที่น้ำหนึ่งไม่เก็บเพราะว่าเราเห็นว่าเป็นสีเดิมจากโรงงานเราก็อยากให้ลูกค้าได้สีเดิมๆไปนะอันนี้สามารถเข้ามาตรวจเช็คเข้ามาทดลองขับได้นะคะเข้ามาทดลองขับได้เลยสันเหลี่ยมคมค่ะฝากระโปรงนี่ให้ดูไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มรถไม่ช้ำนะคะรถไม่ช้ำนี่ค่ะให้ดูสันเหลี่ยมคม อ่ะอันนี้จะเป็นฝากระโปรงนะคะเราล้างทำความสะอาดให้นะเอาอันนี้เพิ่งรู้สึกว่าเพิ่งจะผ่าน คิว ซี นะคะ คิว ซี เพิ่งมาลงนะคะก็ถ้าตรงไหนชำรุดเล็กๆน้อยๆเรามีการเก็บมีการปรับสภาพให้คันนี้ค่ะได้เป็นยางตัวอ่า จี โอ Landa นะคะเป็นยางที่ใช้ได้ทุกพื้นผิวถนนเกาะถนนเลยนะคะของโยโกฮาม่านะคะนี่ เป็นยางพร้อมลุยยางอ่าได้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สี่สิบหก ยี่สิบสาม นี่นะคะก็เบอร์ยางจะอยู่ที่ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ก็คือขอบ สิบเจ็ด นิ้ว มาดูยางนี่ถือว่ายางใหม่ก็ได้ยางตัวนี้ไปเลยนะคะเหมือนกันทั้งสี่เส้นนะได้ยางเหมือนกันทั้งสี่เส้นมาดูซุ้มล้อกันค่ะลูกค้าคันนี้สวยมากยังไม่ได้ติดจองนะนะคะถ้าใครดูคลิปนี้แล้วกำลังมองหารถกระบะอยู่คันนี้ยังไม่ได้ติดจองนะคะกระจกมองข้างค่ะนะคะเป็นโครเมียมแล้วก็ที่เปิดอ่าที่เปิดด้านนอกก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันด้านข้างตรงนี้ติดคำว่า Hilux กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าแล้วคุณลูกค้าคะเป็นกระบะยกสูงมาพร้อมกับบันไดข้างสีดำนี่ค่ะให้ดูบันไดข้างสีดำการันตีสภาพเดิมทุกคันหากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานเข้ามาได้เลยเรายินดีดูแลซื้อคืนค่ะกระจกด้านข้างได้เป็นกระจกเดิมนี่ค่ะให้ดู เป็นกระจกเดิมนี่ก็ได้เป็นกระจกเดิม พวกตัวน็อตต่างๆนะคุณลูกค้าเนี่ยค่ะให้ดูพวกตัวน็อตต่างๆรอยเมคอัพต่างๆแผงประตูสีดำค่ะตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมกระจกนะคะก็มีเป็นกระจกไฟฟ้านะคะตรงนี้ก็เป็นหนังนะนี่อันนี้เป็นหนังอันนี้จะเป็นพลาสติกนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวแคปเนาะเนี่ยค่ะ เป็นแคปเปิดได้อ่ะมาดูพวกน็อตต่างๆ คันนี้สภาพเดิมสวยมากคุณลูกค้า ไม่ได้มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอ่ะและที่สำคัญอันนี้มั่นใจได้เล่มอยู่กับเราค่ะนะคะ คุณลูกค้ารถคันนี้ปลอดภาระ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภาระจากที่อื่น ปลอดภาระจากไฟแนนซ์ อันนี้มั่นใจได้ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงจะอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะใส่ให้นะใส่ให้ครบๆก่อนปล่อยนะนี่ ปลอดภาระค่ะคุณลูกค้าค่ะไม่ต้องกังวลว่ารถเนี่ยถ้าเอาไปผ่อนหมดแล้วเนี่ยเราจะได้เล่มไหมนะคะ ทางเพชรยนต์มั่นใจคุณลูกค้าค่ะที่ที่น้ำหนึ่งรีวิวตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่โกดังอ่าไม่ใช่สี่อยู่สาขาหนึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ค่ะนะใครที่ดูคลิปน้ำหนึ่งติดตามประจำนะบางทีน้ำหนึ่งก็จะรีวิวสาขาสองนะคะโกดังนะคะหรือว่าอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะเราอันนี้เป็นที่ของเจ้าของบริษัทเองมั่นใจได้นะคะเป็นที่ของเจ้าของบริษัทเองค่ะมั่นใจได้เลยอ่ะอันนี้คือสีบรอนซ์เงิน อันนี้ก็เป็นช่องนะคะระหว่างตัวรถนะคะแล้วก็ตัวด้านท้ายกระบะ นี่ค่ะ มั่นใจได้นะคะอ่ะมาดูสามารถนะคะโทรเข้าบริษัทเพชรยนต์ได้เลยแล้วก็ถามได้เลยค่ะว่าน้ำหนึ่งอยู่ที่นี่ไหมถ้าอยากให้น้ำหนึ่งดูแลนะคะโทรมาหาน้ำหนึ่งโดยตรงได้เลยนะคะถ้าไม่มั่นใจโทรเข้าบริษัทก็ได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะคะนี่แม็กหกลูนะคะก็จะได้ตัวยางนะคะเป็นตัวนี้เลย Geolanda นะคะเป็นอ่าเป็นยางพร้อมลุยนะคะโยโกฮาม่าปี สองพันยี่สิบสาม ได้ทั้งหมดสี่เส้นนะคะเป็นชุดเดียวกันเนาะนะคะอ่ะมาดูนะคะพวกแหนบต่างๆพวกคัสซีนะคะคัสซีสวยๆช่วงล่างแน่นๆนี่ค่ะ ยางอะไหล่นะคะก็มีให้ครบๆเลยนะคะส่วนด้านท้ายนี่ให้ดูเนี่ยรอยเมคอัพต่างๆสภาพเดิมคันนี้สวยค่ะยังไม่ได้ติดจองสวยทุกคันแหละคุณลูกค้าบอกนะคะสามารถเข้ามาดูเข้ามาทดลองขับได้นะคะเข้ามาทดลองขับได้เลย รถไม่ช้ำนะคะรถไม่ช้ำแน่นอน เปิดเออชอนี่ค่ะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นกันชนท้ายนะคะด้านท้าย พวกรอยต่างๆรถนะคะที่เป็นรถมือสองเขาก็จะมีร่องรอยของใครของมันที่เป็นรถผ่านการใช้งานมันต้องมีบ้างแหละคุณลูกค้าค่ะถ้ารถคันไหนแบบเนี้ยบเกินไปอ่ะคือเนี้ยบมากๆก็ต้องดูแหล่งที่มาที่ไปด้วยนะคะรถคันนี้โดนบ้างหรือเปล่านะคะบางอย่างเนี่ยรถที่แบบผ่านการใช้งานมาเขาก็อาจจะมีร่องรอยบ้างแต่รถสภาพสวยสภาพเดิมเนี่ยจะหายากมากๆนะคะจะหายากมากๆเนี่ยค่ะ คันนี้นะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นนะคะผ่อนเริ่มต้นจะอยู่ที่ แปดพันสามร้อย นะคะก็ถ้ารวมทุกอย่างแล้วจะอยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย แปดพันหกร้อย ค่ะคุณลูกค้าค่ะเครดิตดีอัพจัดยอดได้นะคะถ้าจะเอาฟรีดาวนะถ้าจะเอาฟรีดาวก็จะรวมทุกอย่างก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย แปดพันหกร้อย นะคะคุณลูกค้าค่ะ นะแต่ว่าถ้ามีดาวก็อาจจะผ่อนถูกหน่อยก็อยู่ที่ลูกค้าค่ะ อาชีพที่ไปได้ง่ายๆเลยข้าราชการพนักงานบริษัทนะคะที่มีสลิปเงินเดือน แล้วก็ถ้ายิ่งมีเครดิตนะคะแล้วผ่อนดีผ่อนตรงนะคะโหอัพจัดยอดได้สบายนะคะ อันนี้น้ำหนึ่งพูดตรงๆ โดยที่เราไม่ได้แบบมันจะผ่อนถูกเกินไปไหมนะคะ อันนี้เราพูดด้วยในความเป็นจริงคุณลูกค้าค่ะผ่อนยาวๆได้ถึง แปดสิบสี่ งวดรับรายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน ขึ้นไปนะคะ ซื้อได้เลย รถสภาพสวยปีใหม่นะคะ ไม่ถือว่าไม่เยอะ นี่ค่ะ คันนี้ ด้านท้ายที่เปิดด้านท้ายเป็นโครเมียมไฟเบรกดวงที่สามค่ะนะกันชนท้ายนะคะ แล้วก็ มีเซ็นเซอร์ถอยให้เรียบร้อยค่ะ มาก้มต่ำดูสักนิดนึงค่ะ ยางอะไหล่นะคะ ก็มีให้ครบๆเลย อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ เราก็ใส่ให้ครบก็จะอยู่ใต้เบาะของเอ่อด้านหลังนะคะ ของด้านหลังของแคป นี่ด้านข้าง คันนี้ก็อันนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่จะเข้ามาสามคัน ก็จะมีคันนึงที่เข้ามาล่าสุดนะคะ ที่เข้ามาล่าสุดก็อันนั้นก็ลูกค้าเข้ามามาดูพอดีเลย ก็ติดจองไปแล้วนะคะ เข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะ ติดจองไปหนึ่งคันค่ะคุณลูกค้าบางทีก็มีลูกค้าหน้าร้านเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือทางเข้าหน้าร้านนี่น้ำหนึ่งแบนก็เออแพนกล้องให้ดูเลยนะคะ นี่อ่ะมาดูฝั่งนี้กันบ้าง สภาพรถเดิมสวยสามารถเข้ามาทดลองขับได้ เข้ามาดูได้อ่ะน้ำหนึ่งเห็นหนึ่งจุดแล้วที่ คิว ซี ที่จะมองตรงนี้จะมีบุบตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวเราปรับสภาพให้ค่ะ ไม่ต้องกังวลเคาะ อ่ะเดี๋ยวต้องดูก่อนนะคะ ตรงนี้ว่าสามารถเคาะ ได้ไหมก็คือเราเก็บงานให้อ่ะให้ดูหนึ่งจุด นี่คันนี้นะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ค่ะคุณลูกค้าค่ะ รถที่ทางที่น้ำหนึ่งรีวิวอาจจะถ้า search ราคากลางก็จะอยู่ราคากลางบางทีก็อาจจะอ่าอาจจะแพงกว่าที่อื่นนิดนิดหน่อยหน่อยแต่คุณลูกค้าขาเรามั่นใจได้กับตัวรถตัวตรงจุดเมื่อกี้ที่น้ำหนึ่งชี้อ่ะไม่ได้มีอ่าปัญหาเกี่ยวกับการขับรถแน่นอนค่ะนะคะก็มันก็จะเป็นจุดเล็กๆภายนอกเนาะแต่ว่าเราปรับสภาพเราเก็บงานให้ถ้าคุณลูกค้าอยากได้รถที่รีวิวแบบจริงใจนะคะรีวิวให้ดูจุดถ้าเห็นตรงไหนเราก็ชี้ตรงนั้นน้ำหนึ่งก็บอกให้ค่ะคุณลูกค้าค่ะรถบางทีอ่ะมันไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำอันนี้เข้าใจลูกค้าซีเรียสแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือปลอดภาระไหมนะคะหลังๆเนี่ยก็รถมือสองอ่ะเนาะก็อาจจะมีข่าวมาอันนี้เราเข้าใจเพราะรถคันนึงก็ราคาหลายแสนนะคุณลูกค้าค่ะมั่นใจได้ที่เพชรยนต์ค่ะเป็นเบาะหนังนะคะเดินตะเข็บได้สีขาวถุงลมนิรภัยสามใบพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยค่ะนะคะแล้วก็ด้านหน้านะคะ คอนโซลด้านหน้านี่ค่ะการันตีสภาพเดิมเลยคอนโซลด้านหน้า มาดูตรงนี้ ข้อมูลนะคะ Toyota Revo สองจุดสี่ อี Prerunner เป็นกระบะยกสูงนะคะตัว E สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะปี สองพันสิบเก้า เดี๋ยวมาสตาร์ทรถกันดีกว่าคุณลูกค้าค่ะคันนี้ได้กุญแจสองดอกนะ ยังไม่ได้ติดจองใครดูคลิปน้ำหนึ่งรีบติดต่อเข้ามานะคันนี้สภาพบอกเลยว่ารถไม่ช้ำ อ่ะนี่ นี่เดี๋ยวปรับเบาะให้ดูคันนี้ก็คือเดี๋ยวเขาจะล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่ะเดี๋ยวลดเสียงก่อน เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะคะ บางทีเนาะเขาจับ ติดลิขสิทธิ์อ่ะมาดูค่ะแอร์ก็จะเป็นแบบหมุนอนาล็อกนะคะ มี power outlet ตัวเสียบเสียบชาร์จนะคะ ตัวนี้ก็จะมีอยู่ สอง จุดนะคะ หน้าจออ่าตัว F รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ มี เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน อ่ะปิดปิดประตู อันนี้เขาเตือนเตือนว่าเราเปิดประตูทิ้งไว้นี่นะคะ เลขไมล์ก็เป็นเบาะหนังค่ะคุณลูกค้าค่ะนะเป็นเบาะหนัง ตัวนี้เป็น Prerunner นะคะ กระบะยกสูงตัว E ตัว E แต่ได้เบาะหนังนะคุณลูกค้าค่ะนะคะ ตัว E แต่ได้เบาะหนังมานี่นะคะ นี่ค่ะ น้ำหนึ่งคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัว E plus นะ อ่ะ รถนี้เหมือนได้เป็นตัว E plus เลยนะคะ แต่จริงๆมันเป็นตัว Prerunner ตัว E นะคะ นี่มีกล้องบันทึกภาพมาด้วยนะคะ มีกล้องบันทึกภาพมานะ ได้เป็นเบาะหนังมาอีกต่างหาก สนใจยังไงก็สามารถ อ่าสอบถามกันเข้ามาได้เลย อ่ะ เดี๋ยวให้ดู ในส่วนของเนี่ยค่ะ พวกแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะคะ ไม่ได้แบบมีรอยช้ำ รถสภาพเดิมสวยอยู่เป็นรถปลดระวางหน่วยงานขับมือเดียวแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะ สนใจก็สามารถทักเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ป่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สนใจยังไงก็ทักเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม อ่ะ นี่ห้องเครื่องด้านหน้า ใหม่กริบ ก่อนปล่อยดูแลในส่วนของแบตเตอรี่ให้ อ่ะ ให้ดูคานด้านหน้าค่ะ คุณลูกค้า เนี่ย เห็น เห็นคานไหม แผ่นเพจ สนใจยังไงทักเข้ามาได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ นี่ค่ะ ห้องเครื่องด้านหน้า ไฟด้านหน้า ไฟเดิม อันนี้คือกรอบไฟเดิมจาก อ่า โรงงานนะคะ คานด้านหน้า คานหม้อน้ำ นี่คือคานหม้อน้ำ อ่ะ ไฟด้านหน้าก็เป็นไฟเดิม ไฟแท้ ไทยโคอิโตะเดิมแท้จากโรงงาน สนใจอยากดูรายละเอียดตรงไหนเข้ามา เข้ามาทดลองขับได้ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะคะ มีสติกเกอร์ข้อควรระวังเดิมจากโรงงานค่ะ คุณลูกค้า ตัวน็อตต่างๆนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ ไม่มีรอย รอย รอยประแจไขอ่ะ ไม่มีรอยครูด นี่ค่ะ คันนี้นะคะเป็นกระบะ ยกสูงตัวแคป เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน โลนะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ขับมือเดียวกุญแจสองดอก ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย อ่ะ ตีไป เครดิตดีอัพจัดยอดฟรีดาวน์ได้ค่ะ รับรายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน ซื้อคนเดียวจบนะสีบรอนซ์เงิน สนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลย มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ